วันนี้เรามี แหลมคาเนะนะครับ แล้วก็มีดอก พี อาร์ ผสมเอ่ออะไรวะเนี่ย นี่ยังก็วะ ตอนยังครับลืม
ยังไงวะ ว่อมบอก
โอบอมอ่า
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
แหลมจรวดครับ วังสามหมอครับ <laughs> มาดูผลงานของพี่เนนครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผลงานชิ้นโบแดงกันเนาะครับ เอาเบื้องนี้ยางห่างนี่ อ่า แตกเบิดนะครับ นี่แบบ สีระเบิดหมดเลยนะครับเดี๋ยวมือนี้เขาเขาเสียยังครับพี่เนนครับ
ซ่อมครับเปลี่ยนเน็ตเวิร์คไหม
<laughs> นี่ดอกดอกดอก
นะครับเปิดลั่นเกิน
ดอกนะครับ เออดอกบ่ติงเลย นะไม่ติงเลย นะครับ เอ่อ ตู้ตู้ตู้เบียดพังปะ
บอครับผมยืมหา
บ่พังนะครับ ตู้เบียดว่าห่างเว้ย ยังกลางห่างเว้ย ไม่เป็นยัง ก็แค่ เดี๋ยว มันนี่เฮาสิซ่อมนะครับซ่อมแล้วก็เฮ็ดให้มันใช้ได้ นะครับ เพิ่นสิมีงานหยังพี่เณร
สวดมนต์ข้ามปีครับ
สวดมนต์ข้ามปีนะครับเฮาเฮาอยู่วัดใดครับเนี่ย
วัดท่าพักบ้านหนองกุงทับมา อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ
อุดรธานีนะครับ เอาผมนึกว่าอั่นอยู่อั่นกาฬสินธุ์ อุดรตัวนี้
อุดรครับ
นะครับนี่ อันนั้นเพิ่นเอิ้นหยังครับพี่เณร นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยัง
พักได้ครับเอ็ดเป็นกำแพงกันครับ
เอาเฮ็ดเป็นกำแพงนะ นะครับไปเฮ็ดอ้อมเบิดเลยบ่
แม่นครับออกหมดเลย
ป๊าด เสื้อสีแล้ว นะครับนี่เพิ่นตอกตะปูใส่ นะครับ นี่เป็นกรอบเลย เดี๋ยวพาเบิ่งเครื่อง เอ๊ะ นี่นะครับ เรามีเครื่อง นะครับอันนี้คอร์ส power amp แล้วก็ขับเบสขับกลางอันนี้ แอล ดี สิบ ขับเบสสิบสี่ครับเอ้ย แอล ดี สิบสี่ขับเบส แอล ดี สิบ ขับกลาง คอร์สดิจิตอลตัวแพงนะครับมี mix mix เป็น power mix นะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามา ซ่อมดอกลำโพงก่อนนะฮะ ค่อยทำ preset cross นะครับ ปีใหม่ปีนี้ ต้องลั่นลั่นนะฮะ ลั่นข้ามวัดนั่นว่าครับ ลั่นแล้วก็แล้วปีใหม่เขาก็ซ่อมใหม่
ซ้อมไปครับ
เขาเป็นยัง
ปีละสามเทื่อ
ปีละสามเทื่อหนึ่ง เปิดจำ
จำทุกงาน
เปิดจำอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นยังอันนี้พังอันนี้บ่พังว่ะกระดาษมันคือขาดว่ะ โอเค เดินจรวดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราว่างปีใหม่กันมีพังเขามีอุปกรณ์เสริม นะ ครับเสริมระหว่างทาง อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงชุดนี้ครับ ดังวางได้ เอาเศร้าคือรถแห่หรอปะ
เศร้าแล้ว น่าจะมีงานอีกอยู่
โอ้ นี่เหตุงานเจ้าของก่อน เนี่ยเรา ทำการเปลี่ยนเน็ตเวิร์กใหม่เรียบร้อยแล้ว ดู
บอกกล้องเลยครับ
ดูผลงานเน้นนิวนะครับ
มาหานะแม่นะมาหานิว
ผลงาน มหานิวนะครับ บรรลัยมิวสิก
อะไร
<laughs> เปิด ไปงานไม่ได้เงินนะครับได้ซื้อใหม่ นี่
ลองตู้นี้ขึ้นมาเนี่ย
งานเมื่อกี้เราได้ดอกใหม่แล้ววันนี้ เพราะว่าไอ้สองตัวนั้นเอาไปทางพุ่นครับ
ไปบ่หอดดิ
ไปบ่หอดกะกะจัง ว่าก็เอาไว้นี่แหละยังคอยต่อที่หลังก็ได้ ครับ อ่ะ วันนี้เรามี แหลมคานี้นะครับแล้วก็มีดอก พี อาร์ ผสมเอ่ออะไรวะเนี่ย นี่ยังก็วะ ตอนยังครับลืม
ยังไงวะ
ว่อมบ่
โอบอมอ่า นี่ครับ พี อาร์ นะครับเราฟังชุดนี้นะครับ
แม่นโอโมรีบะ
โมลี
<laughs> เดี๋ยวบรรยากาศกำลังได้ที่ โอเคพร้อมแล้วจัดไป
สิเป็นคนแพ้ได้จั่งใด ในเมื่อหัวใจน้องยังมีเจ้า คิดถึงคราวที่เรา ร่วมฝ่าฟันกันมา อ้ายก็ดีกับน้องคักหลายยามท้อคอยเช็ดน้ำตา บ่เคยสิห่างสิลาจากน้องไปไส จับมือกันด้วยแรงแห่งรัก มีอุ่นไอฮักของเฮาเสมอ หมื่นพันปัญหาที่เราได้เจอ ให้ฮู้ไว้เด้อ น้องบ่เคยแค เหตุผล ที่แพ้บ่ได้เพราะหัวใจสั่งการให้สู้ อยากให้อ้ายรับรู้ ว่าต่อแต่นี้สิบ่มีน้ำตา อยากขอ บอกอ้ายสั้นๆจากใจของน้องนี่นะ ว่าที่ผ่านมา